ครับ หวัดดีครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้เรามากินส้มหลุมพีดองกันหวาพี่น้องเอ้ย วันนี้ช้างกันครับ มานั่งกับพี่หลวงจงครับ เดี๋ยวพี่หลวงจงชิมแลก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนี้ชาติมันหนักเหลือเกิน ลองแลทีครับพี่น้อง ว่ารสชาติมันพันพรือมั่งครับ ได้แรงพี่น้องเอ้ย หวานๆ เค็มๆ นิดๆ ครับ แล้วก็เปรี้ยวๆ หน่อยๆ ครับ แลครับพี่น้อง บรรยากาศ อากาศร้อนพอดีพี่น้องเอ้ย สุดๆ เลยครับพี่น้อง หนักตอสักนิดนะครับ <laughs> ตอนี้ชาติเม็ดๆ พี่น้องเอ้ย เอาช้าง ช้างไม่รู้มันกินได้ไหม เดี๋ยวพี่หลวงให้ช้างหน่อยดิ เอา ลองแลที นั่งยากพี่น้องเอ้ย นั่งมันนี่ว่า หมวบช้างแรง <laughs> สุดเลยพี่น้องเอ้ย ได้หน่อตอนะครับนะ ลองแลทีละ ซดน้ำอีก พี่น้องเอ้ย เป็น 10 หน่วยแล้วพี่น้องเอ้ย จัดให้ได้น้ำแกงเลยกันเลยครับ จัดได้แรงพี่น้อง อย่ากลืนไปแต่ว่าครับ โทษทีนะครับ เม็ดมัน ได้แรงอกพี่น้องเอ้ย เอาช้าง ไอ้ช้างไปกำกันดิ เอาไม้เลย เอา ช้างดุมแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเร็ว หวัดดีครับเร็ว หวัดดีครับพี่น้อง FC เร็ว เร็ว ก็ถามกันมาหลายคนแล้วเห็น ว่าช้างไปไหน บางทีพันนี้กันเลยพี่น้องเอ้ย พี่หลวงจงกัน ไปทำที่อื่นครับ ถึงช้างก็อยู่บ้านครับ ช้างก็อยู่ที่หนำเนี่ยก็ไม่ได้ไปครับ ถ้าว่าไปพี่หลวงจงเขาอีสูนเนี่ยครับ กลัวว่าเขาอีไปบ้าเมียครับ สูนตอนหลัง นี่เพราะว่าพี่หลวงจงเริ่มทำอะไรครับ กินข้าวหรือว่าเนี่ยกินส้มดองลูกหลุมพีนี่ครับ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ก็มาทันทีแหละ อันนี้ช้าง เดี๋ยวพี่หลวงสักทีก่อนครับ ยวบ ยวบ พี่น้อง